สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีมีนกันค่ะ และหากท่านใดนะคะที่ยังไม่ทราบลัคนาของตนเอง ก็ให้พิจารณาจากวันที่เกิดของอาผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนค่ะ ก็สามารถฟังคำทำนายในคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ คำทำนายนี้เป็นแบบภาพรวมไม่ใช่การทำนายเฉพาะบุคคลเจาะจง หากท่านใดอยากตรวจดวงชะตาส่วนตัวกับแม่หมอพันล้าน ก็สามารถติดต่อช่องทางไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนั้น จะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใคร อยากอยู่สงบสงบ อยากอยู่ตามลำพัง จะใช้เวลากักตัวเอง หรือคิดทบทวน หลายสิ่งหลายอย่างในณขณะนี้ จะคิดวางแผนไม่ว่าจะหาช่องทางในความเจริญก้าวหน้าใดๆ ก็คิดวิตกกังวลอยู่คนเดียวค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นกำลังเผชิญอยู่ก็คือเรื่องที่คุณคาดหวังอะไรไปแล้ว คิดหวังว่าเอ๊ะมันจะได้จะได้แต่จะกลับยังไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีโคจรพักองศาอยู่ค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ทุกสิ่งทุกหวังที่เรากำลังคิด กำลังอยากจะได้จะล่าช้าและจะต้องถอยห่างออกไป เวลาที่เราเริ่มอะไรไปก็แล้วแต่นะคะเราเริ่มทำลงไปแล้วลงมือทำลงไปแล้ว แต่จะต้องกลับมาแก้ไขงานนั้นใหม่อีกครั้ง เมื่อรู้ดังนี้แล้วคุณเองก็ต้องไม่คิดมากค่ะ ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปาะ สุดท้ายก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้เลยค่ะ
ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันค่ะ ช่วงนี้อาจจะเจ็บป่วยบ่อย เตือนอุบัติเหตุการเดินทางด้วยนะคะ
เรามาฟังกันเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับการเงินนะคะจะมีรายได้เข้ามาเป็นระยะระยะแต่ก็ไม่มากนัก และรายจ่ายก็เช่นกันค่ะ ให้ระมัดระวังการเสียเงินรายจ่ายกับบุตรกับบริวาร หากใครที่ลงทุนเล่นแชร์เล่นหุ้น ให้ระมัดระวังการถูกโกง อาจจะมีเป็นถึงขั้นคดีฟ้องร้องกันเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรหรือหุ้นอะไรในตอนนี้จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ถ้าอย่างนั้นก็ควรจะงดหุ้นหรืองดลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่ามีโอกาสเจ๊งได้เช่นกันค่ะ หากใครที่ออกเงินกู้อยู่ควรหยุดพักให้ลูกหนี้กู้เพิ่ม เพราะมีโอกาสถูกโกงได้ค่ะ หรือหากใครที่ยื่นเรื่องกู้ตอนนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การล่าช้านะ แต่ถามว่าได้เงินไหม แม่หมอว่ามีเกณฑ์การได้ยอดเงินเข้ามาค่ะ แต่อาจจะไม่ได้อย่างเท่าที่หวังที่เราคาดหวังไว้ เตือนระมัดระวังการเสียเงินกับสุขภาพ ค่าประกันสุขภาพ ค่าประกันรถยนต์ เสียเงินซ่อมรถ เดินทางระมัดระวังในช่วงกลางคืนให้ระมัดระวังอย่าประมาทเลยนะคะ ด้วยอิทธิพลของตอนนี้คือดาวพระอังคารเล็งกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูกัน ย่อมส่งผลในสิ่งที่ ร้ายๆเข้ามา จึงแนะนำให้ชาวลัคนาราศีมีนไม่ประมาทในการใช้เงิน การจับจ่ายใช้สอยอะไร การลงทุนอะไรควรงดทั้งสิ้นค่ะ มาฟังกันต่อที่เรื่องของการงานค่ะสำหรับการงานได้เกริ่นไปข้างต้นแล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีมีนนั้นไม่ว่าจะทำอะไรในตอนนี้ จะค่อนข้างที่จะเป็นถึงเรื่องของการล่าช้า ต้องรอไปอีกมันอาจจะไม่สำเร็จโดยเร็ววันค่ะ ใครที่รอเรื่องของการย้ายงาน การปรับงานใหม่ใดๆนะคะ บอกได้เลยว่าอาจจะล่าช้าแล้วก็ตัวคุณเองนะคะ ก็ใจร้อนนะคะ อึดอัดใจนะคะ รู้สึกอยากเปลี่ยนอยากไปและนะคะ ทางที่ดีแม่หมอว่าให้คุณมีงานประจำมาอยู่ก่อนเนาะ แล้วก็อย่าเพิ่งออกเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าอาจจะหนีเสือปะจระเข้ได้เลยทีเดียวค่ะ ใครคิดลงทุนหาอะไรใหม่ๆในตอนนี้นะคะ ต้องระมัดระวังในการลงทุนการทำงานนิดนึง เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีพลักเนี่ยย่อมจะมีแต่ผลเสีย ผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่ให้ความสนับสนุนความช่วยเหลือใดๆ ยุ่งยากในเรื่องของการงานค่อนข้างมากค่ะ แต่จะมีผลดีนะคะกับอาชีพที่ไม่เปิดเผย เช่นอา อาชีพของนักวิจัย นักทดลอง ทนายความ อาชีพนักสืบ อาชีพหมอดู นักพยากรณ์ต่างๆค่ะ หรือนะคะ อาชีพที่มีการเคลื่อนย้าย เช่น อาชีพขนส่ง การก่อสร้าง การทุบตึก การทุบสะพาน การขนย้ายต่างๆเนี่ยค่ะ นะ จะให้ผลดี เพราะว่าจะได้ลูกค้าเดิมๆกลับมาสนับสนุนในเรื่องของงานค่ะ ใครทำธุรกิจออนไลน์ตอนนี้ คู่ค้ากับต่างชาติต่างประเทศ เอ่อ ยอดจะไม่ได้ตามที่หวังนะคะ มันจะมีหลุดลอยออกไป เนาะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีมีน แม่หมอแนะนำนิดนึงว่าตั้งหลักในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ให้ดีค่ะ พยายามอย่าใจร้อน อย่าดันทุรัง ดิ้นรน เด็ดขาด เพราะการงานครั้งนี้จะเกิดข้อผิดพลาดได้ค่ะ ถ้านิ่งได้ก็ให้นิ่งไปก่อนนะคะ ค่ะ สำหรับเรื่องของความรักค่ะ คนที่มีคู่อยู่นะคะ ก็จะดูมีความสุขมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ด้วยดวงดาวที่มีเสน่ห์ของคุณในตอนนี้ โยกเกณฑ์ลัคนาของคุณด้วยค่ะ ระวังเรื่องลับๆ ลับลมคมในอะไรที่มันปิดบังซ่อนไว้ทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผย ทางที่ดีหาเวลาเหมาะๆคุยกันกับคู่ ปรับความเข้าใจกัน บอกเหตุผลในสิ่งที่คุณอาจจะทำผิดพลาดไปแล้ว และให้เข้าใจกัน ซึ่งแม่หมอมองแล้วว่าเขาจะให้อภัยคุณอย่างแน่นอน ด้วยอิทธิพลของดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารเป็นคู่มิตรแห่งความมีเสน่ห์ คำพูดคำจาความมีเสน่ห์ในครั้งนี้นะ จะทำให้คู่ครองของเราเข้าใจเรา ทำให้ส่งผลดีอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคนโสดนะคะแหมดีใจด้วยเลยนะคะว่าคนที่เข้ามาจีบเรานั้นแหมค่อนข้างที่จะมีฐานะมากเลยทีเดียวค่ะแต่เตือนค่ะให้ระมัดระวังเรื่องรักซ้อนค่ะเราอาจจะไปชอบหรือแอบชอบคนที่เขามีคู่อยู่แล้วแอบไปกินของของคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วค่ะดูดีๆนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งหลงคารมอย่าเพิ่งหลง เคลิ้มไปกับเขานะ ดูดีๆคบกันไปก่อนเนาะมาฟังเรื่องโชคกันบ้างค่ะของชาวลัคนาราศีมีนนั้นแหมโชคลาภนี้ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ ด้วยนะคะในเรื่องของการเงินนั้นนะคะตอนนี้ดาวพระศุกร์นะคะโคจรมาตรฐานเป็นราชาโชคในภพปุตตะด้วยแปลว่าเรื่องของโชคลาภ การได้อะไรฟุกๆเข้ามาจะมีอย่างแน่นอนค่ะ การที่เราจะได้โชคอาจจะเป็นได้โชคมาจาก บุตรหลานบริวารนะคะลูกของญาติลูกของเพื่อนนะคะลองซื้อตัวเลขที่อายุเกี่ยวข้องกับเด็กหรือ เลขเตียงเลขห้องที่เพิ่งคลอดมานะคะลองเสี่ยงโชคตรงเลขนั้นดูก็ได้ค่ะ สำหรับเลขนำโชคที่แม่หมอแนะนำนะคะได้แก่เลขหก เลขสาม เลขสี่ เลขห้าค่ะ แม่หมอพันล้านก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านค่ะประสบความสำเร็จในชีวิต มีโชคมีทรัพย์สมปรารถนาดังคำทำนายที่แม่หมอทำนายไปนะคะและพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคำทำนาย หากใครชื่นชอบแม่หมอพันล้านฝากกดติดตามที่ช่อง Channel แม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์และติดตามข้อมูลข่าวสาร เพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Fanpage ชื่อแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ